นี่นะครับ พี่เอก็จะหัดบินโดรนครั้งแรกป่ะพี่เอ
ครั้งแรก
แล้วรู้สึกยังไง
รู้สึกตื่นเต้นครับ เพราะลำหลายแสน
ล่ะ
ครับ ถ้าพลาดไปเนี่ยทำงานใช้หนี้ตายเลย
นี่โดรนนะไม่ใช่เรือดำน้ำหรือว่า <laughs> แต่ไปเล่นไปเล่นแล้วก็โดนนะไม่ใช่มีดแต่ว่าจะไปตัดกิ่งมงกิ่งไม้ได้นะหรือว่า
ได้ได้ได้
อืม
โอเคครับ จุดสีเขียวเทียบต่อ
จุดสีเขียว
ครับ ฝั่งนี้นะพี่นะเป็นฝั่งด้านท้าย
ครับ
อืม
ฝั่งโน้นฝั่งด้านหน้าสรีระทุกอย่างเรากดผลักไปด้านไปด้านหน้านะครับ โดรนจะลอยขึ้น
อ๋อผลักไปด้านหน้าโดนลอยขึ้น
ใช่ดึงเข้าหาตัวโดรนจะลอยตามลง
อืม
อ
แต่ถ้าดึงค้างไว้ตอนที่มันตกอ่าที่มันลงถึงพื้นแล้วเนี่ยมันจะเป็นการดับ
ืม อ๋อ
เป็นการหยุดการทำงานมอเตอร์
ครับ
อันนี้หมุนด้านอ่าถ้าผลักไปด้านซ้าย โดรนจะหมุนไปด้านซ้ายเรื่อยๆรอบตัวเองอะครับหมุนซ้ายไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะหยุด
อืม
ถ้าหยุดคือโดรนก็จะหยุด
อืม
เช่นเดียวกันด้านขวานะครับ โดรนก็จะหมุนด้านขวาไปเรื่อยๆครับจนกว่าเราหยุดมือแล้วถ้าจะปล่อยมือปล่อยมือปุ๊บทุกอย่างก็หยุด
อืม
นะครับโอเคมาฝั่งด้านขวาบ้าง <coughs> ด้านขวาตามสรีระเลยครับผลักไปด้านหน้า โดรนลอยไปด้านหน้า
ผลักถอยหลัง
ดึงถอยหลังโดรนลอยถอยหลัง
ซ้าย
ใช่ สไลด์ขวา โอ้โห
ทันไหมพี่เอ
ก็ยังว่า
ไปสบายเลยครับไปไป สไลด์ขวาครับ สไลด์ซ้ายกลับ
ครับ
แค่นี้พี่นะ
แล้วสตาร์ท
เราสตาร์ทนะพี่นะ เดี๋ยว
เออผ่านหรือเปล่าพี่
อืม
กระจายเลยนะ
กระจาย
คนนี่แหละ
เดี๋ยวนะแบตโอเค อ่ะ ครับ การสตาร์ทนะพี่นะ ดึงสองแบบ แนะนำง่ายๆแล้วกันพี่ดึงรูปตัว L ดึงเข้ามาแบบนี้สองข้างพร้อมกันนะ แล้วก็ผลักดันเข้ากลาง แล้วปล่อย มันจะมีตัวเลขขึ้นมาสามสองหนึ่งก็ปล่อยเลย โอเค พี่เข้าไปตรงนี้อันดับแรกเข้าตรงนี้ก่อนจิ้มเข้าไปปั๊บ
请锁紧全部机臂卡扣，否则会产生安全风险。
โอเค
เฮ้ย
ดึงเข้าหาตัวพร้อมกันพี่ แล้วก็ผลักเข้าแกนกลางอ่ะ
บึ๊ก
The drone is about to take off.
ปล่อยครับ ปล่อยเลย
Please keep your distance.
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่ด้านท้ายนะพี่ท้ายด้านท้าย
ครับ
เดี๋ยว พี่ผลักขึ้นไปก่อนผลักขึ้นไปก่อน
ผลักขึ้น
แล้วค่อยสไลด์เข้าด้านในข้างในอ่ะผลักไปผลักขึ้นมาครับผลักขึ้นไปเลย
ด้านนี้ข้างนี้ใช่ไหมครับ
เฮ้ย
สไลด์ขวา
โอ้พี่เอบินโดรน
สไลด์ขวาโอเคไปพี่
เดินหน้า
ขึ้นหน่อยขึ้นหน่อย
พี่ผลักเดินหน้าเลย
เอาขึ้นหน่อย
ผลักนะอ่านั่นแหละสวยงามพี่
อ่า
หมุนลำให้ตรงให้เดินตรงครับหมุนให้ให้ตรงอ่าหมุนตรงมันจะไปตรง
อ๋อ
อ่าพี่ลองเล่นดูหมุนไปซ้ายก็ได้พี่นั่นนั่นตัวนี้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 
นี้ อ๋อ ตัวนี้ ตัวนี้
โอ้โห ใครโทรมาวะเนี่ย มองไม่เห็นโดรน
โอ้โห
เต็มจอเลยเนี่ย
ไปนี่ไหมไปไปไปนี่ไปนี่ไปไปนี่ก่อนพี่เอาพี่ดึงไปด้านโน้นดึงไปด้านโน้นดีกว่า
อ่าน
เฮ้ย
สุดยอดอะ
จะไปเข้าป่ากล้วยนะพี่เอ
แล้วก็ว่าโอ้ยพี่เอ้ยลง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 อืด
เฮ้ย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 
อ่าพี่เล่นเลยพี่ลองเล่นดู
อ่า แล้วแล้วไปไงครับถ้าจะซ้าย
อ่าอย่างนี้ไหมเดี๋ยววิ่งไปทางโน้นไหมจะไปทางโน้นไหมก็ได้นะ
ครับ อ่า แล้ววิ่งวิ่งแบบซ้าย
อ่าพี่ตั้งหน้าหันหน้าไปก่อนหันหน้าก่อน
อ๋อ
หันหน้าไปก่อนหันหน้าเสร็จปุ๊บ
มันตีลังกาได้ไหม
พี่ผลักผลักเดินหน้า
ผักเดินหน้า
ตีตีราคาไม่ได้นะพี่
อ๋อ
เดินหน้า อ่าผลักไปพี่ผลักไปนู่นเลย
อื
ให้มันตามสรีระเราพี่
ม เบาๆนะพี่เบาๆเบาๆเบาๆต้นไม้
เอาพี่สไลด์ซ้ายมาสไลด์ซ้าย
ยอด สไลด์ซ้ายข้างนี้ใช่ไหม
อ่าใช่ครับสไลด์ซ้ายมา
อืม
ปล่อยมือทุกอย่างหยุดพี่ อ่าสไลด์ดึงถอยหลังครับลอยถอยหลังให้มันลอยถอยหลังมาหาเราโอเคนะ โอเคพี่สไลด์ขวา
เฮ้ ซ้ายขวา
สไลด์ขวาไปเรื่อย อ่าโอเคพี่
อืม
สูงสูงสูงลมออกลมออกลมออกเดี๋ยวเดี๋ยวยาวไม่ลงเข้าแล้วไปเดินหน้า
เดี๋ยวหน้าพี่เอาเลยเล่นเลยเอาเลยพี่เล่นเลยผมเชื่อพี่ทำได้
เดินหน้า
พี่ตีลังกา
เฮ้ย ไม่ได้เดี๋ยว
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ตามไปตามไป
เฮ้ยไม่ได้ได้ลมพัดเดี๋ยวยาไม่ลง
ตามไปตามไปพี่เอ ต้นไม้
จอดอ๋อ
โอ้ เบาเบาเสาไฟเสาไฟ โอ้เฮ้ย เท่อะ
ผมบอกเลยได้คำเดียวว่า ง่ายมากนะครับ ทุกคน
เดี๋ยวจะหาว่าไม่เชื่อพี่ลองเอาขึ้นหน่อย
เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะ
อ่า
ดู นี่
ขึ้นอีก ขึ้นอีกด้วย โอ้นี่คนกดรีโมทอยู่ทางนี้อะ โอ้โห
ไม่ใช่
โอ้พี่พี่บินเองจริง
ก็
ๆ เลยใช่ไหม
ไม่ต้องกลัวนะว่าซื้อมาแล้วจะใช้ไม่เป็น
อะไร
เดี๋ยวมันเป็นเอง
อ๋อ เฮ้ยเขาท่าดีอะ ดูพี่เอ เฮ้ยเบาเบาเบา
หลอก
โอ้
อ่า
ผมว่าหักมันนี้แหละดูเบาเบาเบาพี่ไม่ใช่ลำร้อยสองร้อยนะ เฮ้ย แบตหมด
แบตหมดพี่
ใช่ไหม
ใช่
เหลือสามสิบห้าอ้าว สวยแล้วแบตหมด
มาจอด พี่มาจอดตรงไหนถอยหลังถอยหลังใช่ไหมเออ
อ่ะพี่ อ่าข้างหลัง อ่าสไลด์มันก็ได้พี่อ่าสไลด์มาสไลด์มา
อ่าสไลด์
มาแล้วคอยดู ผมอยากเห็นพี่เอเอาลงอะ
โอเคพี่พ่อ
ครับ
หมุนครับนู่นหมุน
ค่อย
หมุน
ไปทางนู้นอ่าหมุนปุ๊บพี่สไลด์ขวามาเลยสไลด์ขวามาลงตรงนี้
ๆ อ่าคอยดูว่าพี่เอจะเอาลงได้หรือเปล่านะครับผม
ขวา ซ้ายพี่
อ่า
ลงกลางถนนเลย
โอ้เนี่ยพี่เอบินจริง ๆ นะครับ ไม่ใช่ว่ามีนักบินอันนี้นะครับ
เอาดูเลย
อืม
พี่ต้องดูที่สูงก็สบายนี่สวยงาม
Obstacle above aircraft.
ล็อกครับ โอเค เรียบร้อยครับ
ทำได้ยังไงเนี่ยพี่ เก่งกว่าผมอีก ผมเรียนตั้งสามวัน
ผมใช้เวลาสิบนาที
โอ้โห
สุดยอดพี่สัน ง่ายมาก ไม่ต้องกลัวว่าซื้อมาจะใช้ไม่เป็นนะ
ซื้อไปเลย ซื้อขับ ซื้อมาขับแล้วใช้เป็นแน่นอน
เป็นแน่นอน
มันแพงไหมพี่
เท่าไหร่วะพี่
ตัวนี้อ่า
สามแสนกว่า
สองแสนสี่
สองแสนแปดสองแสนแปดแบตสี่ก้อน
สองแสนแปด
สองแสนสี่แบตสองก้อนสองแสนื
อ ม
แปดแบตสี่ก้อน
โอ้โอ้ราคา น่า น่าโดนใจมากเนาะ
ใช่ครับอันนี้ B สิบ
ทีสิบ
T สิบ
ทีสิบ
T สิบอ่า
คูโบต้า คูโบต้านี่ผมชอบมากนะท่านผู้ชม
คูต้า
เพราะว่าศูนย์บริการเขาครอบคลุมนะ รู้รู้กันอยู่ว่าทั่วประเทศ
ก็ ไม่ต้องกลัวนะขับไม่เป็นผมว่า
อืม
มันก็ง่ายนะครับคล้ายๆเล่นเกมกด
อืม อืม
เอาเอาเอาประมาณว่าใครเล่นเกมกดเป็นก็ขับนี่เป็นแหละ
เหรอ
อืม
อ่าเอา
อยากให้รู้
ไงต่อ
นี่นะครับผม ไม่ยาก ลองขับทุกอย่างนะครับ อ่าสรุปว่าใช้ได้นะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ลองฉีดเนาะเพราะว่า ฝนมันจะตกนะครับ แต่มัวแต่ไปมัวลำมัวเล่นไม่ได้นะครับ เดี๋ยว ฝนมันตกใส่ ก็เลยลองลองขอขอพี่ทีมงานเขาลองขับดูนะครับไปอ่านว่าเจ๋วนะครับใช้ได้ อ่ะก็โอเคนะครับผมสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับ ขอจบเพียงเท่านี้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ ทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ